สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เก๋มีเรื่องเศร้าใจจะมาบอกนะคะ มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายทั้งสองเรื่องเลย นะคะ เรื่องแรกก็คือ เก๋ ทำอังเปากับดอลลาร์หาย หายเพราะอะไร เพราะว่า มันกรงมันไม่ใช่สลักนะคะ ก็คือแบบว่า มันเป็นตะขอเกี่ยว และทีเนี้ยเก๋อะ เกี่ยวแค่ อันเดียว เกี่ยวแค่อันล่างอันเดียว อันบนเก๋ไม่ได้เกี่ยว น้องก็ กระทุ้งกรงออกไปเลย ก็หายไป อาทิตย์กว่าแล้ว น้องก็ไม่กลับมาเลย ค่ะ มันเป็นอุทาหรณ์ที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้น เนาะ ค่ะ ส่วนข่าวดีนะคะ มีข่าวดีด้วยทุกคน ก็คือ กะทิกับกล้วยหอม นะคะ คลอดลูกแล้ว2ตัว นะคะ เดี๋ยวจะเอาลูกของกะทิกับกล้วยหอมออกมาให้ดูกันนะคะ กรงของสายฟ้ากับสายฝนมีลูกไหมคะแม่
ยังไม่มี
ยังไม่มีนะคะ ถาดอาหาร เดี๋ยวเรามาดูลูกของกะทิกับกล้วยหอมกัน กล้วยหอมจ้าขอดูลูกหน่อยนะ เอาออกมาทีละตัวนะแม่ ระวังมันจะจิกมือแม่นะ
ไม่มัน ตัวโน้นแล้ว มันออกไปตัวโน้นแล้วกล้วยมันลืมตาสวยด้วย
โอ้ อันนี้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กคะ อันนี้ตัวใหญ่ ว้าวน่ารักไหมล่ะนี่สมาชิกใหม่ของพี่เก๋นะคะ
เหลือง
ลืมตาด้วยลืมตาแล้วด้วยเจ้าตัวน้อย อันนี้พี่เบิ้มนะคะพี่เบิ้ม พี่เบิ้มมีขนอุยอุยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งดูน้องน้อยอีกตัวหนึ่งนะคะ เอา ต้องป้องดีๆนะคะเดี๋ยวแม่กะทิเดี๋ยวพ่อกะทิกับแม่กล้วยหอมหลุดหายไป ขอดูลูกหน่อย ลูกของกะทิกับกล้วยหอมน่ารักมากเลย นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ
เขาก็ใกล้ลืมตาแล้วยังไม่ลืมตาแต่นะ
ต่ำลงหน่อย อุ้ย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 น่ารัก อันนี้ก็ปากเหลือง เนาะ แต่ไม่เหมือนตัวนู้น ตัวนู้นจะสีสวยกว่า
เดี๋ยวจิบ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 
นี่จะกินละส
พอ เดี๋ยวร่วงพอ
ิ พอให้ดูเป็น ให้ดูกรุบกริบกรุบกริบนะคะ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ โอ้โอ้แม่กล้วยหอมตกใจ แม่กล้วยหอมตกใจนะ แม่กล้วยหอมจ๋าไม่ต้องตกใจนะคะ ขอดูลูกหน่อย นะคะกรงนู้นก็มีมะม่วง มีมังคุด แล้วก็มีเจ้าเขียว นะคะ กรงนี้ก็มีมะยมกับ ขนุน
มีที่ไหนอ่ะอันนี้
นู่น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  นู่นกรงใหญ่ กรงใหญ่นู่น ซันคนัวนะคะ
อันนี้
นะ อ่ะมะม่วงร้องใหญ่เลย ระวังมะม่วงมันจะจิกมือแม่นะ
อะไร
มะม่วง มันขู่อยู่นะชื่อนางมะม่วง นะคะสายฟ้าสายฝนก็ ออกไข่มาแล้ว5 ฟองนะคะแต่ยังไม่มีลูกไม่รู้ว่าเป็นตัวเมียทั้งคู่หรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง
นะคะ นะ
ไม่ออกเว้ย
ไม่ออกหรอกนางมะม่วงอะ
งั้นปิดไว้ก่อนยังไม่
นางมะม่วงไม่ออก
ได้ ไม่มีไอ้นั่นตรงนี้อีกอันนึงเราก็จะนั่น
ใช่ นางมะม่วงเขาไม่ออก บ๊ายบายถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ พิงเก๋สายแบ๊วด้วยนะบ๊ายบาย